มีโทรศัพท์บ่
โดยโทรศัพท์
เออ โดย
บ่มีโทรศัพท์
มัน อันนั้น หน้าจอเสีย
จอมันเสีย
หน้าจอมันเสียเนาะ
แม่นแบบมันสัมผัสบ่ได้สิบ่
เออ
บ่มืดไปเลย
มืดไปเลยโดยพี่น้องเอ้ย
ได้ลูกหญิงก็ขอให้เว้าง่าย ได้ลูกชายก็ขอให้ได้พึ่งพาอาศัย
โดย
ความทุกข์
โตฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดทางที่ เมือง เมืองพีนพี่น้องเมืองพีนพี่น้องเอ้ยเนาะ แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วเนาะ มากับหัวหน้าทีมงานเราคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่าวแสนพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีพี่น้องก่อน กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลีอุทุมพรอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โตฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยมากับหัวหน้าทีมงานเราคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาฮอดเรือนฮอดซานทางเอื้อยอันสาวรำเพ็ญพี่น้องเอ้ย คนขยันพี่น้องเนาะฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวเพิ่นสิมาฮอดนี่ก็หลงทางพี่น้องเอ้ย ดีแต่ได้ถามทางทางเบาเสียงบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าเพิ่นบอกทางมาให้เนาะจะเข้ามาถูกพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โอ้เนาะ จั่งใดเนาะ โอ้ยย้านได้บ่นี่พี่น้องเอ้ย
บ่
ย้านบ่
ย้านแล้วย้านแล้วโอ้
นะ
โอ้ยสบายดีบ่จิต
พี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีเนาะ
เนาะบ่จิตมากับบ่จิตนะกับหัวหน้าเฮาพี่น้องคือเก่า
บ่แม่
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีบ่แสนเนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
เพื่อมาฮอดมาถึงสาวรำเพ็ญพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
โธ่เนาะ
เพื่อสิมาฮอดก็หลงเทพหลงทางเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
กลับหน้าถอยหลัง <laughs> ลง กลับไปกลับมาโดนเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็จ้า
ก็ทางก็บ่ได้ไกลดอกแต่ว่าเราแบบบ่ฮู้เนาะ
ก็จ้าโดยสบายดี โดย
แม่นแม่น
สบายดีแหละ
บ่ฮู้มันก็เลย แบบว่าเฮ็ดให้กลับไปกลับมาเนาะบ่จิต
แม่
คือจั่งมันไกลเนาะ
บ่จิตก็ครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรก
แม่น
แต่ว่าติดตามเพิ่นฮู้
ลุย
ตอนที่เพิ่นมีอันน่ะรายชื่ออยู่ในอันน่ะทีมงานนี่ก็หึงแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> แต่ว่าเราก็
<laughs>
<laughs> แม่น
ฮู้เพิ่นอยู่เนาะทางสาวรำเพ็ญก็เคยเบิ่งเคยชมทางคลิปบ่าวทางทีมงานเพิ่นมาถ่ายหั้นแหละเนาะ
แม่นๆ เฮาฮู้แต่เพิ่นบ่ฮู้เฮาติ
โดยโดย
ก็แน่นอนอยู่แล้วเพิ่นบ่ฮู้เราอยู่แล้วบ่จิตเด้
แม่น
เนาะ
แม่น
เราบ่เคยมาเด้บัดนี้ <laughs> คือว่าบ่ได้มีโทรศัพท์บ่
<laughs> ก็ครั้งแรกคือกันเนาะ
โดยโทรศัพท์
เออ โดย
โอ้มีโทรศัพท์
มัน อันนั้น หน้าจอเสีย
หน้าจอโทรศัพท์
จอมันเสีย
หน้าจอมันเสียเนาะ
แม่นแบบมันสัมผัสบ่ได้สิบ่
เออ
บ่มืดไปเลย
มืดไปเลยอ๋อ
เลยใช้บ่ได้เนาะ
โดยๆ
ก็เป็นผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เด้อหั้นเนาะแม่นบ่
แม่
ก็ พอสมัยๆอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
นี่แล้วแต่มามื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเพิ่นมามื้อนี้นะเนาะ
โดยๆ โดย
ข้าว 30กิโลพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เป็น
โดย
เครื่องอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย
อือ
โดยๆเนาะ
ซื้อมาให้เป็นปูเป็นปลาเป็นหมูแล้วก็นี่แหละนี่คนรู้มันสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็ต้องมีเนาะ
อือ
โดย
อือ
เครื่องปลูกเครื่องหยังเนาะ
<laughs> โดยหลายธงเลยพี่น้องมีหลายแบบเนาะ ซื้อมาให้ทางสาวรำเพ็ญเพิ่นพอได้ปลูกไว้อยู่ไว้กินนั่นแหละเนาะ
ให้ว่า
อืม
โดยเนาะ
มันหลายก็ขายพี่น้องเนาะ พอได้อยู่ได้กิน พี่น้องเอ้ยมารอบหน้ารอบในก็พอได้
อืม
ได้ของต้อนเนาะ
<laughs>
<laughs>
อือ
เพิ่นกินได้อยู่บ่นมมื้อนี้
โดยเพิ่นกินได้
ได้อยู่เนาะ
กินได้อยู่เนาะ กินได้เบิดสองแบบแล้วบ่
โดย โดยมันละ
เพิ่นมีแบบจืดมีแบบหวานนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเนาะ
โดย
รู้เนาะเพิ่นนี่เนาะเพิ่นเว้าเป็นเพิ่นเว้าได้หรือบ่
บ่ให้เนาะ
ว่าแต่นำแม่
เว้าแต่นำแม่เด้
แม่
แม่
แม่ค่ะ
ว่าแต่แมะแมะบ่
อ้าแม่
เออ
แต่ว่าเพิ่น
กำลังเริ่มเรียนเว้าเนาะ
กำลังเรียนเว้าเนาะ
โดย
เออ
โดยๆ
กำลังเริ่มเรียนเว้า
จ้าๆคันแม่ว่าโดยแม่แน่จ้าๆเอาของให้แม่นี่ถ้าแม่ขอบใจ
โดย
โดยลูกขอบใจแหละ แล้วคันแม่บ่ขอบใจแม่บ่ว่าว่าโดยลูกขอบ่ขอบใจแหละ
โดย
แม่ฮะแม่ฮะอ้าวตี
<laughs>
แม่ฮะแม่ฮะ
<laughs> เออ เนาะ
แม่ฮักแม่ฮักอยู่เลยติ
โอ้ ย
อืม
โอ้ยแม่ฮะ
บัด
โอ้ย
ทางอันเจ้านี่แบบ
เด้อ
ขออนุญาตถามแบบพี่น้องเด้พี่น้องอ้ายเอื้อยน้องเจ้าเด้
โอ้ย
บ่ได้มีบ่อยู่แบบอยู่ตัวคนเดียวกับลูกนี่
บ่มี
เด้อ
บ่นี่น่ะ
แต่ละมื้อก็อยู่กับลูกสองคนนี่บ่
โดย
เออ
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่กันแค่สองคน
เนาะนั่นแหละบ่าวสาลีเอ้ยมีแต่ว่าถามไถ่เบิ่ง
แม่นเนาะ
เนาะถามไถ่เบิ่งเพิ่นเนาะ
ถามไทยเบิ่งเนาะเนาะว่าเป็น
แม่นเนาะ
อยากถามใดๆ
แนวใด
เด้อ
ก็เบิ่งบัดนี้ก็ได้เนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ มอบ
<laughs>
ตำแหน่งให้ข้อยแล้วบัดนี้เนาะ
แม่
นะ
และเฮือนซานลานแป้นลาวพู้
<laughs> พาไปเบิ่งเฮ็ดซานก่อนเนาะ
เออเออ
แม่น
ไปเอื้อยเนาะ
เด้อเด้อ
ไปว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย
ไป
แล้วพา
แนะนำเพิ่นได้เอ่ย
โดยๆไป
ได้พาไปเบิ่งสวนเบิ่งทั่วเบิ่งสวนเพิ่นพู้นแหละ
เดี๋ยวให้เอื้อยเพิ่นพาแนะนำพี่น้องเอ้ย
เพิ่นซานเพิ่น เป็นแนวใด
มีหยังบ่เข้าใจก็ถามเราเลยบ่ซาดี
จัดไปเนาะว่าจิตเนาะ
เนาะ
อ๋อเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะบอก
บ่เคยเห็นเด้เราย้านนี่เนาะ <laughs> ชื่อน้องปีใหม่บ่นี่
โดยนั่นแหละ
โอ้ชื่อน้องปีใหม่เนาะ อ๋อเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ห้องอยู่ห้องนอน
เป็นกลัว
อันนี้ห้อง
เป็นกลัวเรา ลูกสาวลิน ลูกสาวลินตื่นมายามมื้อเช้าแล้วเพิ่นลิ้น
โดย
เพิ่นลิ้นแล้วก็พากันไปอั่นครัวแมงตะโอด
แมงตะโอด
ให้ก็มาเด้
โดยหากะมาหม้องกินนี่บ่
โดยนั่นแหละ
อ๋อตัว
พาเบิ่งเลยลูก
ย้านเด้ย้านเด้น่ะ <laughs> ย้านบ่าวบ่
เออ
โอ้เนาะ เว้ากันหน้าตาโหดปานนั้นบ่ย้านบ่าวเนาะ
อาย
<laughs> อายเนาะ
เลย
อ๋อตัว อ๋อเครื่องปลูกเครื่องผักนี่โอ้สมว่าคนดุมันเด้นี่พี่น้องเอ้ยว่าไง อ๋อโตพี่น้องเอ้ย
เชื่อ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 กายดี
ดุคนมันพี่น้องเอ้ย ปลูกผักปลูกหญ้าพอได้อยู่ได้กินเนาะ
เอาลูกอีกก็ได้
โอ้หมากบวบนี่มันตายแล้วบ่เอ้ยนี่
ยังได้หันได้เป็นหมาอยู่เด้
เป็นหมากอยู่บ่
โดย
อ๋อนึกว่ามันตายแล้ว
เพราะว่า ค่อยอันนั้น เด็ดอันยอดเด้ตอนนั้นเด้
เด็ดยอดบ่ยอด
โดย
ใส่แกงใส่หยังสิบ่
เด้เป็นหมากไปแล้วกำลังเป็นหมาก
อ๋อ
กำลังเป็นหมาก
โดยเนาะเอ้านึกว่าเหยียบน้ำผักนะ
มา
<laughs>
เมื่อก่อนนะแม่น
อ๋อมื้อก่อนนะแม่นอันผักเท่านี้เนาะ
เลย แต่ลบออก
อ๋อตัวโอ้ปลูกผักหยังแหน่เอ้ยเท่านี้บ่
อัน นั่นนี่ กำลังว่างที่อัน ทีมงานเอามาเด้อ
อืม
ผักบงหอมป้อ
มี ผักบุ้งแล้วก็ผักหอมป้อม
โดยผักกาด
โดยเนาะ
โดย
โอ้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยผู้มีโกโก้โกกล้วยบักฮุ่งเนาะโอ้มีครบทุกอย่างเลย สมว่าคนดุเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ๋อเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ กำลังงามพี่น้องเอ้ย
กำลังเกิด กำลังเกิด
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ๋อมะกล้วยพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นเครือ เพื่อเราอยู่ได้กินเนาะเอ้ยเนาะ
โดยนะ ถ้าก็ปลูก
หากระปลูกนี่บ่
โดย ประมาณ
อ๋อ
ตอน ยังบ่ทันได้อันเฮ็ดเฮือนบัว
โดยเนาะ ปลูกเฮิงนะบ่ฮอดบ่ปีเอ้ย
ก็
ฮอดบ่ปี
เกือบ
เกือบปีเนาะ
โดย
โดยเกือบปีพี่น้องเอ้ย โอ้อันมาหุ่งนะต้นน้อยๆก็มีหมากนะ
การแหละ
นี่นะพี่น้องเอ้ยแง่กกน้อยๆไงพี่น้องเอ้ยเป็นหมาก โอ
ปิดออกแน่แล้วล่ะ
้ พี่น้องแน่ล่ะบ่นี่
โดยเพราะว่าอะไร เพราะว่า ต้นเพิ่นนั่นน่ะเอ้า บ่เป็นหยังลูก
<laughs> ย่านนะย่านนะย่านบ่าวแล้ว
ใช่ไม่เบิ่ง ลูกเอาแต่ใจ
อันนี้ผักหยังเอ่ยเห็นบ่
อันนั้นหอมลาบเด้
หอมลาบบ่ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
สะระแหน่
หอมลาบหรือสะระแหน่เนาะ
โดย
อ๋อฝั่งไทยก็เอิ้นว่าสะระแหน่ซิเนาะ
โดย
โดยเนาะ โอ้มีผักนี่ปลูกอันนี้ปลูกขายบ่เอ่ยหรือว่าจั่งใด หรือว่าปลูกเว้นกินบ่หรือว่าเว้นขายแหน่
คันเป็นดีก็ขายขายก็ได้
เนาะขายนำกินนำสิบ่เอ่ย
โดย เรื่องกินนี่ร้อย
โดย โดยโดยเนาะ
เพราะว่ากินแต่ผักนี่เด้
โดยเนาะ โอ้ปุ๋ยก็บ่ยังขี้แบ้บ่พี่น้อง
โดยแม่นแล้ว
โอ้ขี้แบ้เฮ็ดปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ก็งามซั่นแหล้วล่ะขี้แบ้เฮ็ดปุ๋ยเนาะพี่น้อง
โดย
<laughs> โอ้ย้านบ่าวเด้อนี่
คือ
เขินเนาะ
อะไรค่ะ
อ้า ยังตกน่ะ อ๋อเงินเหี่ยบ่ <laughs>
อยากเอา
เขินแฮงเงินต้นเหี่ยพี่น้องเอ้ย
อยากเอาเงินมา
อ๋อโต เนาะ มีไดน้ำเนาะไดน้ำ
เลย
ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดเอ่ยกินอยู่แต่ละมื้อนี่เป็นจั่งใดแหน่
กะ <laughs>
ได้หยังกินแต่ละมื้อหาหยังอยู่หากินนี่นะ
อะ ก็หาไปตามธรรมชาตินี่แหละกิน หาเลาะเก็บผักแต่สวน
โดยเก็บผักเก็บสวนกินแต่ละมื้อเนาะ
ได้ ได้
โดยโดยเนาะ
อืม อืม
อันพ่อเพิ่นป้านี่มาได้จักปีแล้วเอ่ย
เพิ่นยังบ่ทันได้เกิด
เพิ่นได้เกิดแล้วจักปีแล้วประมาณ
เพิ่นน่ะ
แม่น
ปี 10 เดือน
ปี10เดือน โดยเนาะป้ากับผัวก็ประมาณปีปลายใช่บ่เอ่ย
อ่ะลูกลูกลูก
โดยโดยเนาะประมาณปีปลายที่ป้ากับผัว
อ่าลูก
<laughs> เตอย้านแล้ววันนี้
โอ้ย อยากหาย
<laughs>
อ่ะลูก
เอาไปทางเบิ่งทางเรือนซานก็ได้เอื้อยไป
ลูกลูก แม่แม่ไปเจ๊นะ นะ
เรือนซานนี่ก็เป็นทาง
เจ๊นะ
ของบ่อเตียงเนาะที่ว่า เพิ่นได้สร้างมาให้เนาะเอื้อยเนาะ
เลยเพื่อน เป็นเรือนครัวกับห้องน้ำ
โอ้
เป็นเบาเสียง
บ่อเสียง
โดย
โดยเนาะ ตัวพี่น้องเอ้ย
บ่ ถือไว้ได้อย่าจกลูก
แม่นได้ถึกหวายเด้หวายบาดมือเด้ เป็นตาย้านจำบายก็โอ้น้ำบ่โค้งๆนะพี่น้องเอ้ย เป็นย้านแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อตั้งเฮือนซานพี่น้องเอ้ย จักปีแล้วเฮือนนี่เอื้อย
สิเข้า3 ปี
สิเข้า3 ปีแล้วเนาะที่ว่าทางทีมงานของอ้ายเตียงหรือว่าบ่าวเตียงเนาะพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นให้ปลูกไว้ให้เนาะ
โดย
โดยพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้
อื้อสิให้แล้วบาดนี้จะกินนม <laughs>
อาเช็ดอ่ามา
เอาเนาะ
ตัวนี้
กกบักหุ่งพี่น้องเอ้ยเป็นหมากหมากใหญ่หนึ่งเอาๆจำนี้กันเด้อเอื้อยเด้อ
ได้
อยู่ดีมีแรงเด้อเอื้อยเด้อ
โดยเจ้าก็คือการสุขมานร่ำรวยเด้อ
โดยเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย
ได้ลูกหญิงก็ขอให้เว้าง่ายได้ลูกชายก็ขอให้ได้เพิ่งพาอาศัย
โดย
ความทุกข์อย่าให้เข้าใกล้ความได้ให้หลั่งเข้าหา
โดย
ครอบครัวก็ขอให้มีหน้า
โดย
ในความศรัทธาใช้บุญก็ขอให้มีหน้าที่คนดีขอให้ไปทางหน้าก็ขอให้มีคนคุ้มครองไปทางของ
โดย
ก็ขอให้มีคนเบิ่งแยงอยู่ดีมีแฮงโดย
โดยสาธุพี่น้องเนาะขอบใจหลายๆเด้อทางเอื้อยเพิ่นเนาะครับสำหรับคำอวยพรพี่น้องเอ้ยสาธุเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเอ้ยเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
เลย